ราศีเมถุนเดือนตุลาคมนี้ดาวพุธเจ้าเรือนกำลังเดินสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ ส่งผลแรงทั้งงานเงินและความรัก การงาน ดาวพุธเจ้าเรือนของคุณเด่นทำให้งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อ สื่อสารหรือออนไลน์รุ่งสุดๆ เดือนนี้คุณจะได้โชว์ฝีมือมีโปรเจกต์ใหม่หรือมีผู้ใหญ่เรียกใช้บ่อย การเงินมีเข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะจากงานเสริมงานออนไลน์หรืองานที่ใช้การพูด แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกเยอะต้องวางแผนการใช้เงินดีๆ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนผ่านโซเชียล หรือการสื่อสารที่คุยแล้วถูกใจ ส่วนคนมีคู่ต้องระวังคำพูด เพราะแค่เรื่องเล็กก็อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ แต่ถ้าคุยดีๆ ความรักจะสดใสขึ้น พลังงานรวม เดือนนี้เมถุนมีพลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ ใช้ให้เต็มที่คุณจะปิดเดือนนี้ด้วยโอกาสใหม่ๆ สรุปคือเดือนตุลาคม ราศีเมถุนงานพุ่งการเงินหลายทางและความรักที่สดใสตรงกับชีวิตคุณไหม คอมเมนต์บอกแล้วกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดราศีถัดไปค่ะ